จากโครงการสภ.แม่วงห่วงใย ใส่ใจลดอุบัติเหตุ ทางสภ.แม่วงได้ลงพื้นที่และติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงจำนวนมากลงในพื้นที่ของสภ.แม่วงครับ โดยเน้นหนักที่รถทางการเกษตรและรถสามล้อพ่วงข้างต่างๆ ทีนี้ครับทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้คำแนะนำมาว่าหากเปลี่ยนจากตัวสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงเป็นไฟส่องสว่างขนาดเล็กจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลากลางคืนได้มากกว่าทางสภ.แม่วงครับจึงได้นำคำแนะนำนี้ออกมาใช้โดยทางด้านของท่านผู้กำกับครับได้จัดซื้อไฟส่องสว่างขนาดเล็กระบบโซล่าเซลล์เพื่อนำมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ครับโดยท่านผู้กำกับครับได้ลงพื้นที่พร้อมกับติดไฟเหล่านี้ด้วยตัวเองพร้อมอธิบายวิธีการใช้งานและสรรพคุณโดยคร่าวนอกจากท่านผู้กำกับแล้วครับยังมีท่านสปสภ.แม่วงครับซึ่งได้ลงพื้นที่และติดไฟส่องสว่างเหล่านี้หลายชิ้นด้วยตัวเองเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราและได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อโครงการของเราครับลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในเวลากลางคืนได้เป็นจำนวนมากต้องขอขอบคุณท่านครับ